คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์แฉขบวนการล้มคดี เมื่อเป็นคดีใหญ่เข้าสู่ขบวนการตั้งแต่ตำรวจจับ ตั้งทีมสืบสวนสอบสวนทำสำนวนส่งให้อัยการและส่งศาลพิจารณาคดี ในระหว่างนั้นมักจะมีข่าววงในว่ามีการวิ่งเต้นหรือเคลียร์ แม้ตัวจะอยู่ในคุกแต่มีการติดต่อขอประกันตัว บวกลบคูณหารยังไงใครๆก็ย่อมจ่ายดีฝ่า หากจบหรืออย่างน้อยตัวเองได้ออกมาสู้คดีนอกคุก มีการล็อบบี้โดยเริ่มจากสำนวนตำรวจรั่ว กล่อมด้วยเงินให้สำนวนอ่อนละทวย โทรหาตำรวจอ่านให้ฟังก่อน อวดให้ได้ยินกับหู ไม่งั้นคนอย่างตู้ห่าวคงไม่ประกาศก้องว่า ไปดูที่ภูเก็ตจับตูได้หรือเปล่ามีเงินทำได้ทุกอย่างในประเทศไทย หรือจะเอาขนาดหิ้วสำนวน ออกมาข้างนอกให้เห็นก่อนว่าของแท้ก็ทำได้ แล้วจะดูจุดรั่วหนักผ่อนเป็นเบา ส่วนที่เบาเอาให้หายเมื่อสำนวนไปถึงอัยการ เมื่อสำนวนไปถึงอัยการเช็คดูว่ากองคดีไหน แล้วจะมีอัยการทุจริตบางคนเรียกรับเงินเพื่อกำหนดทิศทางการสั่งคดี โดยไปประสานงานภายในเป็นที่รู้กันว่าสายเทาติดต่อได้ผ่านทนายฟาร์ม เข้าทำนองวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง แบ่งกันระหว่างทนายกับอัยการ อาจเข้าแทรกซึมด้วยการเอาอัยการที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีมาร่วมสอบสวน โดยติดต่ออัยการที่รับผิดชอบคดี พยายามนำตัวเองเข้าไปพัวพันในการสอบสวนคดีใหญ่ๆ เช่น เช่นแวะไปหากาแฟกิน หรือชวนมากินเหล้าเข้าอาบอบนวด หากไม่ก็จะเสนอไปถึงระดับใหญ่ขึ้นไป การให้ถุงขนม รับเป็นเงินสดเท่านั้นถูกนำไปมอบให้ถึงที่ โดยไปเจรจาจบที่อาบอบนวดแห่งหนึ่งย่านรัชดาสมัยก่อนอยู่ในเครือของนายกำพลได้แก่เดอะลอร์ด ถึงขณะตั้งออฟฟิศในห้องสูตรเหมากันทั้งเดือน โดยเจ้าของนายกำพลมักจะนั่งจนสนิท อัยการคนนั้น ชื่อย่อคือซอสาเอ่อซอโซ่ เรียกเคลียร์กันเป็นล่ำเป็นสัน มีชื่อเสียงในวงการวิ่งคดีประสานงานให้อัยการไม่สั่งฟ้องส่งสำนวนกลับไปให้ตำรวจลงความเห็นไม่ขัดแย้ง จ่ายสองส่วนไปกับแบบเหมารวบ แบบเหมารวมมีทีจบครบทั้งสองฝ่าย ปัจจุบันเดอะลอดปิดเพราะเครือข่ายนายกำพลค้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี จนถูกยึดทรัพย์หนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่เขมร แต่วิ่งเคลียร์โดยใช้อัยการคนเดิมเอาลูกเมียกลับมาไทยได้เช่นเดียวกับคดีบอสกระทิงแดง ขณะนี้ย้ายไปตั้งออฟฟิศแห่งใหม่ ในห้องสูตรที่มาเรีย อาบอบนวดย่านรัชดา ใครอยากวิ่งคดีไปติดต่ออัยการซอได้ เรื่องนี้อัยการทุกคนทราบดีเพราะชื่อเสียงโด่งดังเป็นอัยการเทาจัดจนอัยการดีๆเสียหาย เมื่อขบวนการไปถึงศาลจะมีนายตำรวจเก่าเกษียณแล้วชื่อย่อว่าจอยศพลตำรวจตรี คอยรับวิ่งเต้นทำตัวสนิทสนมกับผู้พิพากษาหากินเรื่องวิ่งเต้นคดีอีกทอด อ้อ คนจนๆไม่มีเงินไม่มีโอกาสนะครับเฉพาะคนมีเงินเท่านั้น คนอย่างตู้ห่าวถึงประกาศทุบโต๊ะว่า คนมีเงินทำอะไรก็ได้ไอ้เฮียเอ้ย ต้องบอกก่อนนะครับนี่คือข้อมูลที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปงและออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ